สวัสดีครับ วันนี้ก็มีหลวงพ่อแก้วพิมพ์เล็กนะครับ กับพระหลวงพ่อปาน วัดเครือวัลย์นะครับ อาจารย์กับลูกศิษย์นะครับ อันนี้หลวงพ่อแก้วเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ด้านหลังน่าจะเป็นยันนะครับ ไม่ชัดเจน เก่าแล้วครับเฮ้ย เก็บไว้นานแล้ว เพิ่งหาเจอ เป็นพิมพ์เล็กกระทัดรัด นี่หลวงพ่อแก้วครับ พิมพ์เล็ก มีสะดือ นี่หลวงพ่อปาน คล้ายหลวงพ่อแก้วแล้วครับ แต่ด้านหลังจะแตกต่างตรง มีสามเหลี่ยมนี่ครับนี่ อันนี้หลวงพ่อปานนะครับนี่หลวงพ่อแก้ว ผมมีสามเหลี่ยมตรงกลางนี่ รูปสามเหลี่ยม เนื้อพระก็จะใหม่กว่ากันหน่อย แต่ราคาตอนนี้ของแท้ก็หลายบาทอยู่นะครับ ก็เริ่มหายากแล้วครับ เพราะว่าหลวงพ่อแก้ว เริ่มหาไม่ได้ ไม่ว่าพิมพ์ไหนก็หายาก นี่ครับ พระหลวงพ่อแก้วก็จะมีพิมพ์ แบบนี้นะครับสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมก็มีนะครับ มีหลายพิมพ์ ที่ว่าทันหลวงพ่อแก้วนะครับ สีเขียวก็มีนะครับสีเขียวห้าเหลี่ยมสีเขียว หลังแบบ เป็นห้าเหลี่ยมสีเขียวหลังแบบ นั่นก็หายากครับ ทันท่านครับ นี่ครับหลวงพ่อแก้วกับหลวงพ่อปานนะครับ ด้านหลังหลวงพ่อปานเป็นแบบนี้นะครับ แต่ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อแก้ว คล้ายนะครับคล้ายหลวงพ่อแก้ว น้ำหนักเบาๆกันครับ ไปชมเนื้อกันครับ จากการขยายดูเนื้อนะครับ ปิดตาพิมพ์เล็กองค์นี้เป็น เนื้อผงคุกลักนะครับ ไม่ได้จุ่มนะคุกลักครับเนื้อเลยออกดำๆเราขยายมากๆจะเป็นสีน้ำตาลเห็นครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักอันนี้คุกนะครับไม่จุ่ม นี่ครับ มีสีน้ำตาลน้ำตาล ลัก ครับ หลักอยู่ในเนื้อผักเนื้อผงเนื้อผงนะครับ หลักกับผงเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นสีดำเดียวกับเนื้อกะลา นี่ครับ มันสาดแล้วก็จะไม่เห็นนะครับเพราะเป็นสีดำ คุกลัก มีคุกลักนะครับ ไม่ได้จุ่ม มีทั้งจุ่มทั้งคุกนะครับ ดูความเก่าแล้วครับ ปฏิกิริยาที่เกิดใหม่ เนื้อของหลวงพ่อปาน เช่นเดียวกันครับ คุกลักเหมือนกันนะครับปาน จุ่มรัก ไม่ได้จุ่มรักหรือว่าทารัก คุกลัก เนื้อผงคุกลักเหมือนกันนะครับ เนื้อพระเป็น กับรักเป็นเนื้อเดียวกัน ต้องตาแดงๆนะครับ ก็มาเห็นเนื้อไม่ได้มากครับเพราะทองที่ปิด ที่ว่าที่ทา ยังอยู่เยอะ พอได้เห็นนะครับ มวลสารก็ไม่เห็นนะครับ ครับ ขอบคุณครับ